สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันเสาร์ ที่ สี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็ถือโอกาสนี้จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ สรุปคอนเทนต์ที่ ผม ได้นำเสนอเพื่อนๆไปในช่วงเดือนตุลาคมว่า คอนเทนต์ที่ สำคัญสำคัญนั้นมีอะไรบ้างนะครับ เนื่องจากเดือนตุลาเป็นเดือนที่ มี ผมเป็นคนซอกกราวเนาะ เป็นคน buriram นะครับ เดือนตุลานะครับมีประเพณีสำคัญของ พี่น้อง คนไทยเชื้อสายเขมรนะครับ นั่นก็คือประเพณีแซนโดนตานะครับ ดังนั้นเองเนี่ยทำให้ผมมีโอกาสได้กลับไป บ้านนะครับ เพื่อ ไหว้บรรทำพิธีไหว้บรรพบุรุษแซนโดนตาที่ว่านั้นนะครับ ดังนั้นเองเนี่ย เมื่อผมกลับไปบ้าน ผมก็มีโอกาสที่ จะไปถ่าย คอนเทนต์ นะครับที่เป็นต้นไม้ที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ มากมายเลยนะครับ คอนเทนต์แรก นะครับที่อยากจะนำเสนอเพื่อนๆก็คือ การนำเสนอเรื่องของต้นประดู่นะครับ ต้นขอโทษครับต้นแดงนะครับซึ่งเป็นต้นแดงของ น้องชายผม นะครับที่ก็ปลูกไว้เป็น จะทำไว้เป็นอุโมงค์ต้นแดงนะครับซึ่ง มีทั้งต้นหนึ่งปีมีทั้งต้นสองปีนะครับก็กำลังเจริญงอกงามได้ดีเลยนะครับ คาดว่าอีกสองปีข้างหน้า สองปีสามปีข้างหน้าก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ ดังที่ เจ้าของเขาตั้งใจเอาไว้นะครับ ถัดมาผมก็ได้ ไปดูข้าว นะครับไปดูข้าวแถวๆนั่นแหละก็คือแถวของ น้องผมนะครับ แถวของคือเนื่องจากว่าน้องเขาเป็นคนทำนาอยู่แถวนั้นนะครับก็ ผมก็ยัง มีความรู้สึกว่าการทำนา ในยุคปัจจุบันนั้นต้นทุนมันสูงมาก นะครับมันสูงมากนะครับ มันสูงตั้งแต่คือเรามีหุ้นส่วนเยอะ นะครับมีหุ้นส่วนเยอะก็คือ ตั้งแต่ เริ่มฤดูที่จะทำนานะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนพอถึงฤดูช่วงฤดูทำนาเนี่ย เกษตรกร ก็จะเตรียม อุปกรณ์ในการทำนานะครับเช่น คราดไถ จอบเสียมวัวควาย นะครับแล้วก็ เมล็ดพันธุ์บ้างเล็กน้อยนะครับไม่เยอะนะครับประมาณหนึ่งครุถัง ถึงหนึ่งปี๊บประมาณนี้แล้วแต่ว่าใครจะมี มีนาเยอะ หรือนาไม่เยอะนะครับ การทำนาในยุคก่อนนั้นเขาจะใช้วิธีการทำนาดำนะครับเพราะฉะนั้นพอถึงช่วงฤดูเข้าทำนาเนี่ย ก็จะทำนาหว่าน เขาก็จะหว่านกล้าพันธุ์เอาไว้นะครับ พออายุได้ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับก็มันก็จะยาวประมาณนี้เนาะประมาณสัก หนึ่งฟุตนะครับ ถึงช่วงนั้นก็ฝนก็มาได้ทำนาแล้วนะครับแล้วก็จะมีการไถนาแล้วก็ ถอนกล้าไปดำนา ตามปกตินะครับ แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับเราต้องยอมรับว่าฝนฟ้ามันไม่ถูกต้องตามฤดูกาลบ้างนะครับแล้วก็ ความอดทนของเกษตรกรนั้นไม่เหมือนเมื่อก่อน นะครับ หมายความว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนนั้นการทำนาเนี่ยในแต่ละครั้งมันใช้เวลานานมากนะครับ ใช้เวลาการทำนาในแต่ละครั้งถ้าทำนาดำก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนประมาณนี้นะครับอันนี้คือเฉพาะช่วง ช่วงเวลาที่ ดำนานะครับ แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปก็คือว่าฝนฟ้ามันไม่ถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ ทำให้การทำนาต้องเปลี่ยนวิธีการไปนะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือว่าการทำนายุคนี้นะครับ มันไม่ได้ทำด้วย การไถด้วยวัวด้วยควายเหมือนสมัยก่อนนะครับไถด้วยรถไถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอถึงฤดูการทำนา นะครับ สิ่งที่ เกษตรกร ต้องเตรียมเอาไว้ก็คือ ค่าไถนะครับ เมล็ดกล้าเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็ อะไรประมาณนี้คือตัวหลักเริ่มต้นต้องมีสองอย่างนี้นะครับ ถามว่าทำไมจะต้องเตรียมนะครับ การทำนายุคนี้ ใช้เมล็ดพันธุ์สูงมาก สูงจริงๆนะครับ เอ่อเมล็ดพันธุ์ที่เอามา หว่านทำนาในแต่ละแปลงนั้นนะผมไปคำนวณดูแล้วน่าจะกินได้ขวบปีนะครับ กินได้ขวบปีเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องทำเพราะว่า ต้องหว่านกล้ารอฝนพูดอย่างนี้เนาะถึงจะได้เห็นภาพต้องหว่านกล้ารอฝนเอ้ยหว่านเมล็ดรอฝนนะครับ หว่านข้าวแห้งหว่านเมล็ดแห้งรอฝนนะครับฝนมาเมื่อไหร่ค่อย เอ่อพอมันได้ความชื้นเมล็ดที่ที่หว่านเอาไว้มันก็จะงอกนะครับแต่ ว่า เราก็ต้องลงทุนด้วยปริมาณมากนะครับ เอ่อ ที่ผมบอกว่าการทำนาในยุคนี้มีหุ้นส่วนเยอะนะครับก็จุดเริ่มต้นก็เห็นแล้วนะครับก็คือหนึ่งต้องเตรียมกล้าเออก็เตรียมเมล็ดพันธุ์นะครับสองต้องถ้าหว่านเองไม่ได้ก็ต้อง เอ่อ ใช้ แรงงานก็คือต้องจ้างนะครับ ต้องจ้าง เมล็ดพันธุ์ถ้าไม่มีเองก็ต้องซื้อ แรงงานที่จะหว่านถ้าไม่ทำเองก็ต้องจ้างนะครับ รถไถก็ต้องจ้างนะครับนี่ครับสามอย่างแล้วนะครับ แค่สามอย่างนี้โดยเฉพาะรถไถเนี่ย ราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ <coughs> การทำนา เกษตรกร รู้ดีว่า มันเป็นการวัดดวง นะครับการทำนาแบบวัดดวงหมายความว่า ทุกอย่างจ่ายหมดระหว่างทางเนี่ยคือจ่ายล่วงหน้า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 คือหมายถึงต้นทุนที่ผมบอกว่าหุ้นส่วนเราเยอะนะครับคือเราต้องจ่ายล่วงหน้าจ่ายล่วงหน้าทุกอย่างนะครับ เมล็ดพันธุ์เราก็ต้องเสี่ยงเสี่ยงหว่านหว่านไปนะครับคือจ่ายค่าเมล็ดพันธุ์ไปแล้วนะครับ ค่าหว่านกล้า หว่านเมล็ด เราก็ต้องจ่ายเข้าไปแล้วนะครับคือหุ้นส่วนก็เอาไปแล้วค่าไถรถไถก็เอาไปแล้วหุ้นส่วนค่าไถก็เอาไปแล้วนะครับพอถึงฤดูการ ทำนาเอ่อ ใส่ปุ๋ยนะครับถ้ามีฝนมามีน้ำท่าดีนะครับก็ใส่ปุ๋ยนะครับต้องไปซื้อปุ๋ยมาใส่อีกนะครับหุ้นส่วนค่าปุ๋ยก็เอาไปอีกนะครับ แล้วก็เราถ้าเราไม่ได้หว่านเองเราจ้างอีกหุ้นส่วนค่าแรงที่เขาหว่านปุ๋ยก็เอาไปอีกนะครับนี่คือ ที่ผมบอกว่าการทำนายุคนี้ หุ้นส่วนเยอะมากนะครับ หุ้นส่วนทุกขั้นตอนนะครับนี่พูดถึงแค่ถึงตั้งแต่หว่านกล้าจนถึง การ หว่านปุ๋ยนะครับ หุ้นส่วนเอาไปหมดแล้วนะครับโดยที่เกษตรกรยังไม่รู้ว่า อนาคต จะเป็นยังไง หนึ่งฝนฟ้าจะมาถูกต้องตามฤดูกาลไหม จะส่งถึงได้ขนาดไหนแล้วผลผลิตจะออกมาได้ประมาณไหนนะครับยังไม่รู้เลยนะครับ แล้วราคามันไม่ต้องพูดถึงเพราะเกษตรกรไม่มีทางรู้เลยว่าจะขายได้ราคาเท่าไหร่ นะครับนี่คือจุดบอดของ เกษตรกรนะครับที่ผมบอกว่าเป็นจุดบอด นะครับ ใน ในกลุ่มของ เศรษฐกิจ ของประเทศนะครับ กลุ่มก้อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับทุกกลุ่มเขาจะขายของเขากำหนดราคาเองได้นะครับ แต่กลุ่มของเกษตรกร กำหนดเองไม่ได้ นี่คือจุดบอดที่ผมบอกว่าเป็นจุดบอดที่ เอ่อ เป็นข้อด้อยของเกษตรกรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย เกษตรกรต้องรับความเสี่ยงหมดทุกอย่างนะครับเราจะซื้อ ปุ๋ยนะครับนายทุนเขาก็ จ้างเอ้ยขอโทษครับนายทุนเขาก็กำหนดราคามาให้เราแล้วนะครับว่าคุณต้องซื้อในราคาเท่านี้นะครับ แต่พอถึงเวลาที่เกษตรกรจะขายข้าว เรากลับกำหนดราคาเองไม่ได้เพราะนายทุนเขาเป็นคนกำหนดมาว่าเขาจะซื้อในราคานี้นะครับ มันผิดปกติไหม ผมว่ามันผิดปกตินะการการค้าการขายแบบนี้มันผิดปกตินะครับมันผิดเพราะว่าเกษตรกรถูกกดทุกอย่าง นะครับ ซื้อปุ๋ยมาหนึ่งกระสอบ ราคาพันห้า แต่ขายข้าวได้กระสอบละห้าร้อยอย่างเงี้ย มันไม่สมเหตุสมผลกันนะครับแล้วทำไมเรา ยังต้องทำแบบนั้นอยู่อันนี้คืออันนี้ผมถามตัวเองในใจนะครับผมผมไม่ได้ว่าใคร ผมถามตัวเองในใจว่า เอ๊ะแล้วทำไมเรายังทำแบบนั้นอยู่ เรามีวิธีอื่นที่จะทำไหมนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยผมก็เลยคิดว่า ผมจะต้องลาออกจากงานแล้วเพื่อไปหาทางในเรื่องนี้นะครับว่ามันมีช่องทางไหนที่มันสามารถที่จะทำได้โดยลดต้นทุนลงนะครับ เรารู้ว่าเรากำหนดราคาขายเองไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะลดต้นทุนได้นะครับอันนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นผมก็เลยคิดว่าผมจะไปหาช่องทางใหม่นะครับ ดังนั้นเองผมก็เลยต้องลาออกจากงานเพื่อที่จะไปศึกษาเรียนรู้ในเรื่องนี้ นะครับ หลายคนทักท้วงผมว่าลาออกทำไมนะครับผมก็บอกว่า อายุผมเยอะแล้วนะครับอายุผมเยอะเยอะจริงๆนะครับ ถ้าผมรอให้เกษียณก่อนแล้วค่อยไปผมไม่มีแรงที่จะทำหรอกผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะผมต้องไปในช่วงนี้แหละนะครับแม้ว่าไปแล้วผมก็จะลำบาก ลำบากในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเพราะว่าลูกยังเรียนหนังสือ นะครับส่วนตัวผมเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกผมอยู่ยังไงก็ได้ผมกินยังไงก็ได้แต่ลูกผมยังเรียนหนังสือและผมจะเอาเงินที่ไหนมาให้ลูกเรียนหนังสืออันนี้เป็นโจทย์ที่ผมยังคิดไม่ตกเลยแต่ผมก็ต้องไปนะครับ